ทีนี้อีกหนึ่งเคล็ดลับคุณผู้ชมคะใครที่เป็นคนที่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำ
อื
ใครชอบไปทะเลบ้าง
อืม
ม
เอ่ย
ชอบไปทะเลค่ะ
ชอบมากค่ะ
ค่ะ
แต่
แต่ไม่ลงทะเล
อุ๊ย
เหมือนกันมะ
เหมือนกันเลยอะเหมือน
<laughs> ชอบไปเอาบรรยากาศเอาเสียงใช่ไหมคะหรือลม
ไปถ่าย
ไปดู
ไปเตะ
ทะเล
ไปถ่ายรูปเอาเท้าเตะเออเอาเท้าเดินบนแบบว่าทะเลชายหาดอะไรเงี้ยหาด
คลื่นเออ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะบางคนแค่บอกว่าไปที่ทะเลได้ยินเสียงคลื่นเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจแล้วนะคะแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมใครที่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำคุณผู้ชมอันนี้เรามีเทคนิคเลยนะคะโดยเฉพาะสำหรับสาวที่มีรูปร่างค่อนข้างที่จะอวบ
ทราย อืม
อืม
ตัวใหญ่นิดนึง
อยากจะ
ค่ะ
เจ้าเนื้อ
ปิดตรงไหนอย่างเงี้ยหรอ
อ
นะคะ
ืม
อ่าอ่า
เรามีเทคนิคมาฝากค่ะใส่อย่างไรสีอะไรนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือชุดว่ายน้ำจะต้องเป็นแบบเอวสูง
อ๋
อืม
นะคะ
อ
เขาบอกว่าสาวสำหรับไซส์นี้นะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่ชอบใส่เป็น two piece ก็ได้นะ two piece 2ชิ้นนะคะ
ค่ะ
หรือรู้สึกไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมแนะนำเลยค่ะเลือกชุดว่ายน้ำ two piece แบบเอวสูง
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการอำพรางตรงบริเวณหน้าท้อง
อ่า
อื
นี่
ม
มันเก็บนะ
สาวเจ้าเนื้อจะมีหน้าท้องนิดนึงจริงๆไม่จำเป็นนะคะตัวเล็กๆบางทีก็
ก็มีเหมือนกัน
ยังไม่มั่นใจนะในเรื่องของหน้า
ค่ะ
อืม
ท้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้เหมือนกันค่ะเลือกเทคนิคนี้นะแล้วที่สำคัญคือใส่แบบวันพีซปิดหน้าท้องจะทำให้เราดูเพรียวมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม อ๋
อืม
นะคะ
อ
ถัดมาเลยค่ะก็คือการเลือกชุดว่ายน้ำสีที่เป็นแบบโทนสีเข้มๆนะ
ค่ะ
อืม
คะ โทนสีเข้มจะทำให้ หุ่นหรือรูปร่างของเราเนี่ยมันดูเล็กลงค่ะจะเป็นสีดำสีกลมสีน้ำตาลเข้มก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือเลือกใส่เนี่ยจะต้องดูรายละเอียดนะเป็นโทนเข้มอาจจะเป็นโทนเข้มที่มีการตัดสลับกัน
อ่า
อ
ก็ได้นะคะไม่ต้
ื
อืม
องเข้มแบบทั้งตัวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ม ค่
อืม
นะคะ
ะ
ดีนะ
อา
ถัดมาเลยค่ะอีกหนึ่งแบบก็คือชุดว่ายน้ำคอวีค่ะคอวีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคือจะทำให้ลักษณะตรงบริเวณคอหรือช่วงบนของเราคุณผู้ชมมันรู้สึกมีความเพรียวมากยิ่งขึ้นอำพรางรูปร่างมากยิ่งขึ้นจะเป็นคอวีที่ผ่าลึกลงมาเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครมั่นใจ
อืม ค่ะ
เชิญโชว์เนินอก
ทำให้เราดูเซ็กซี่ ใช่ค่ะ
เชิญออกดิฉันเห็นนะมันมีแบบว่าชุดวันพีซหลังๆมาเขาชอบผลิตเป็นแบบวันพีซแล้วก็แหวกตรงกลาง
<chuckles> ใช
ค่ะ
เหมือนแบ่บคนไทยเขาเริ่มแบบมั่นใจกันมากขึ้นนะอย่างเมื่อก่อนเขาก็จะไม่ค่อยใส่อะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ
อื ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางทีเราใส่ชุดว่ายน้ำเพื่อที่จะถ่ายรูปอ่ะ
อา
ถ่ายเสร็จแล้วก็โอ
มันก็จะมีดีไซน์อะไรอย่างงี้เอ้อ
นะคะหรืออีกหนึ่งแบบค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นชุดว่ายน้ำที่มี detail ระบายค่ะสำหรับสาวอวบนะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมมีสัดส่วนช่วงบนเล็กหรือช่วงล่างใหญ่แบบนี้เลือกชุดว่ายน้ำค่ะที่มี detail ค่ะก็คือช่วงบนเนี่ยให้มันมีระบายนิดนึงก็จะช่วยทำให้ดูแบบดึงดูดสายตามากยิ่งขึ้นส่วนใครที่เป็นสาวอวบแบบทรงสามเหลี่ยมคว่ำนะคะมีสัดส่วนก็คือช่วงบนใหญ่ช่วงล่างเล็กค่ะแนะนำให้เลือกชุดว่ายน้ำที่เป็นแบบกระโปรงจับระบายเพื่อให้รูปร่างของเรามันดูสมส่วนและสมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อ
อื
ตรงไหนเล็กเราก็ต้องไปเพิ่มมา
ม
ระบาย
detail เนาะ
ส่วนนั้นใช่ค่ะ
เออให้มันดูมีอะไร
ค่ะ
ค่ะอืม
นี่เลย
โอ๊ยตายแล้วมีอีกไหม
มีอีกไหมคะ
นี่เลยค่ะ ถัดมาเลยนะคะอีกหนึ่งแบบนี่
อ่า
ก็คือเป็นชุดว่ายน้ำนะคะที่เป็นลักษณะลายทางค่ะคุณผู้ชมหรือลายทะแยงก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับรูปทรงแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เขาเรียกว่าดูหุ่นของเราดูเพรียวดูยาวมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเลยใครที่มีลักษณะช่วงไหล่ที่ดูแคบก็คือถ้าใส่แบบเป็นสายเดี่ยวอะไรแบบนี้ก็จะทำให้ดูแบบดูเพรียวมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ดูเพรียวมากยิ่งขึ้น
อืม
นะคะ
โหนี่ก็เป็นเทคนิค5เทคนิคสำหรับคนที่อยากจะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วดูดียิ่ง
ค่ะ
ใช
ขึ้น
อืม
แต่ว่าดิฉันต้องบอกเลยว่าในยุคสมัยนี้นะไม่ว่าผู้หญิงเราจะรูปร่างแบบไหนอะตอนนี้ทุกคนเขาเริ่มมั่นใจที่จะโชว์กันมากขึ้นแล้วนะ
่
ค่ะ
ว่าเอ้ยหุ่นฉันเป็นแบบนี้อย่างแบบ
อืม
ที่เราได้ยินนะคะ Real Size Beauty
ใช
อืม
่
นะคะของน้องแอนใช่ไหมแอนชิลีเนี่ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เป็นอีกหนึ่ง role model ที่หลายๆสาวหลายคนเขาก็ทำตามนะหมายถึงว่า
ค่ะ
อืม
ถึงฉันจะหุ่นแบบนี้แต่ฉันก็มั่นใจที่จะโชว์จะใส่แบบไหนมันก็เรื่องของฉันสิทธิ์ของฉัน
ค่ะ อืม นั่นน่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
สิก็มัน
ไปหนักหัวใคร
ถูกต้องถูกต้องนะคะแล้วแต่
อ่า
ค่ะ
เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่ามีลูก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องแบบว่าว่ายน้ำกับลูกเดี๋ยวมันจะแบบว่าเคยไปเห็นนะคนที่แบบว่า
เออ ค่ะ
ค่ะ
ใส่ชุดวาว
เออ
ไปเล่นกับลูกอ่ะ
มันดูไม่งามเหรอ
เปล่าไม่ใช่ลูกนี่แบบ
โถ
ดึงลงมาบ้างกระชากลงมาบ้างหรือว่าเล่น
<laughs> กระชากเหรอคะ ค่ะ
อ๋อ
แบบสุดเหวี่ยงแบบหลุดออกมา
ใช่หลุดออกมา
เออ
โอ้โหโผล่สิคะคุณมันไม่ได้มันต้องแบบว่า
ค่ะ
เออ
เรียบร้อยมิดชิดต้องแบบเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะคุณรูดซิปถึง
ต้องแบบรูด
เออ
คอ
ซิปเนาะ
แขนยาวขายาว
ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าลูกจะทำอะไรกับเรา
<laughs>
<laughs> เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน
นะคะแต่ว่า เดี๋ยวนี้นะคะคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรการแต่งตัวเนี่ยมันก็ดูเปิดมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยว่นี้
ใช
อืม
ใช่
คุณแม่ก็ดูเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ
ใช
ค่ะ
่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเราก็จะมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาฝากไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำหรือจะเป็นเทรนด์อะไรการแต่งตัวเล็กๆน้อยๆนะคะก็ติดตามดูรายการของเราได้เลยค่ะ
อืม ถูกต้องที่สุดค่ะวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ